โอ้ย นอ สาวผู้ไทเอ้ย เหลียวลงมาทางเตอ แล้วเห็นงูเขียวเกี่ยวต้นเดื่อ สาวผู้ไทเอ้ย เห็นแต่แมงกะเบือ มาบินเตอป่ามะเขือ มาบินเตอป่ามะเขือ อ้ายละมาเสียอก ละตั้งแต่บ้านอ้ายอยู่ไกล สาวผู้ไทเอ้ย อ้ายละมาเสียใจ ละตั้งแต่บ้านอ้ายอยู่ห่าง พออยากต้านโคกนั้น พออยากต้านโคกนี้ เอาโนนบ้านเข้าเสือเดียว เอาโนนบ้านเข้าเสือเดียว โน คันว่าบ้านต่างบ้าน บ้านอันอยู่นอกไกลเดียว สาวผู้ไทเอ้ย คันละเที่ยวไปหลิ้น ละเสือกินย้านเปิ้นสา เสือกินงัวกินควายเปิ้นสาคือ เสือกินอ้ายเปิ้นสาไก่ เสือกินอ้ายเปิ้นสาไก่ นอ โอ้ย นอ สาวผู้ไทเอ้ย ไผละเมือจะนำอ้าย พี่สายลำบ่ให้ห่าง สาวผู้ไทเอ้ย คันค่ารถอ้ายกะสิเสีย คันค่าเรืออ้ายกะสิจ้าง คันบ่อยากขี่ช้าง สิพาจ้างขี่เครื่องบิน สิพาจ้างขี่เครื่องบิน นอ ครับ นี่ก็คือตัวอย่างลำภูไทนะครับ <laughs> นี่เป็นภาษาภูไทนะครับ ไทญ้อก็ใกล้เคียงกันนะครับ ภูไทก็จะมีลำภูไท มีเพลงภูไท มีวัฒนธรรมอันดีงามนะครับ ภูไทเขาเจ้าก็มีหลายเผ่านะครับ ภูไทไกสอน ภูไท หลายๆ อย่างนะครับ มีพื้นเพอยู่หลายหม่อง ภูไทเขาเจ้ามักอยู่นำภูเขานะครับ เขาเจ้าสิยึดภูเขาเป็นหลัก แต่ว่าไทญ้อเขาเพิ่นมักน้ำ ไปอยู่นำน้ำนำในนะครับ นั่นคือตัวอย่างภูไทกับญ้อ ภาษาก็ใกล้เคียงกันนะครับ คันแม่นเอาญ้อกับภูไทมาคุยกันก็สามารถคุยกันได้นะครับ ภาษาใกล้เคียงกัน มาเตอกะเลอ คือเดี๋ยวไปผือมาผือ กินข้าวกับผือนะครับ เบอมีเบิกละมายะนำเอ็ดผือ สระเออนะครับ หาลางคนเพิ่นก็ประยุกต์เป็นเพลงภูไทก็มีนะครับ เพลงภูไทเฮาเคยร้องสนุกสนานม่วนกันกับหมู่ ซุมอ้ายก็จะเป็นภูไทคือกันนะครับ เพราะว่าบ้านผมย้ายมาอยู่ก็เป็นบ้านภูไทนะครับ แต่งงานแม่บ้านก็เป็นภูไท เพราะฉะนั้นญ้อกับภูไทมาอยู่นำกัน แต่ส่วนมากก็สิบ่ค่อยได้เว้าญ้อนำเขาเจ้านะครับ แต่เขาเจ้าก็ยังเว้าภูไทคือเก่านะครับ ยกตัวอย่างเพลงนะ เว้าม่วนๆ เนาะ เมื่อคืนน้องไปเผลอ ไปพักเฮือนเพอ เป็นผีเหลือจังมีเบอร์ <laughs> ในงานพี่เหลือจับเจอเด้อ ไปพักเฮือนเพอ เป็นผีเหลือจังมีเบอร์ <laughs> อันนี้เป็นเพลงประยุกต์ขึ้นมาเป็นภาษาภูไทซื่อๆ นะครับ อันนั้นก็เปรียบเทียบภาษาสามอย่างให้ฟังนะ บ่ว่าสิเป็นญ้อ เป็นเลย เป็นภูไทนะครับ ก็ต่างก็เป็นคนไทยคือกันนะ เลยก็คันเฮาไปพ้อพี่น้องเฮาทั้งสามกลุ่มก็สามารถสื่อสารกับเขาเจ้านะครับ เฮาอาจสิเว้าภาษาญ้อใส่เขาเจ้าก็ได้ครับ เขาเจ้าอาจสิฟังฮู้เรื่องอยู่นะครับ เพราะฉะนั้นเฮาเป็นญ้อ เฮาก็รักษาเอกลักษณ์ของเฮาไว้นะครับ ผู้ไทเขาเจ้าไปกะเลอ เขาเจ้าก็เว้าภาษาเขาเจ้าครับ อยู่กรุงเทพฯ กรุงไทย โดยเฉพาะไทเลยนะครับ เขาเจ้าไปอยู่กะเลอ เขาเจ้าก็บ่เคยลืมภาษาเขาเจ้า เขาเจ้าเว้าเลยน่ะเนาะ ไปอยู่กรุงเทพฯ กรุงไทย เขาเจ้าก็ยังเว้าเลยคือเก่า ย้ายมาอยู่อุดรขอนแก่นก็เว้าเลยคือเก่านะครับ ภาษาญ้อคือกันนะครับ แต่สมัยผมเป็นเด็กน้อยนะครับ พ่อเบี้ยพาย้ายบ้านมานะครับ มาอยู่พี้ละ มาอยู่ทางอำเภอวังสามหมอนะครับ อายุ 4 ปี บ่เคยเว้าลาวเป็นจักเทื่อนะครับ ก็เว้าญ้อตลอดนะครับ พ่อเบี้ยก็พาเว้าญ้อตลอดนะครับ จนใหญ่ได้ไปเรียนหนังสือ ไปอยู่หม่องอื่น ไปบวชเรียนนะครับ จั่งไปเว้าลาวเป็นอยู่หม่องอื่นนะครับ ตอนนี้ก็สามารถสื่อสารได้ทั้งสามภาษา ว่าสิเป็นญ้อ เป็นภูไท เป็นเลยนะครับ เป็นลาว ก็เว้าได้เบิดภาษากลางนะครับ เฮาได้เปรียบผู้อื่น คือเฮาเป็นญ้อ เฮาสามารถเว้าภาษาผู้อื่นเขาเจ้าได้ แต่ว่าเขาเจ้าสิมาเว้าญ้อนำเฮานี่ ก็สิเว้ายากนะครับ นั่นคือขอนำเสนอบ่หลายนะครับ นี่เอาจักหน่อยพอเป็นกระสายนะครับ เว้าหลายก็เว้าไปหลายมันยาวมันยืด ปืดพุ่มไม้ ความเว้าแฮงหลายเพิ่นว่านะครับ ก็เอาพอสมมาพาควรเนาะ ครับ แนวเลยก็ขอฝากช่องฮวกหางดำแฟมีลีของเฮาเฮอเป็นช่องของลุไทญ้อนำกันนะครับ อย่าลืมเข้าไปกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้กำลังใจ กำกดกระดิ่งนะครับ ถ้ามีคลิปภาษาญ้อต่อไปก็สิได้ฟังนำกันนะครับ กับผู้สื่อสารไปฮอดพี่น้องไทย ภูไท พี่น้องไทเลย พี่น้องไทลาว พี่น้องหลายๆ หม่องหลายบ่อนครับ นั่นเลยก็เป็นพี่น้องนำกันเบิดครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็ขออำนวยอวยชัยพี่น้องเฮาโชคดีมีชัย คิดสิ่งใดสมความมุ่งมาดปรารถนาทุกอย่างครับ โชคดีจนกว่าจะพบกันใหม่ครับ สวัสดีครับ